สวัสดีครับ วันนี้พา มาดูข้าว วันนี้งานข้าววันนี้ งานข้าวตากข้าวทั้งวันเลย ยังไม่เสร็จเลยครับ ไม่มีที่ตากแล้ว วิธีตากข้าวก็ เราตากแล้วเราก็ทำเป็นร่อง ทำร่องเพื่อ ระบาย อากาศ เป็นช่องระหว่าง รอยต่อเนี่ย เราค่อยๆทำให้เป็นร่อง เพื่ออากาศจะเข้า ข้าวจะได้แห้งเร็วขึ้น จะเป็นการระบายช่อง ทำติดต่อกัน วิธีตากข้าวให้แห้งเร็ว ตอนนี้ตาก กำลังขยายออกเสร็จแล้วครับ แต่ยังทำร่องไม่เสร็จ วันนี้งานข้าวครับ ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ ตากข้าวต่อ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ